สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ คุณไบเดนรีบบินกลับจากประชุม จี เจ็ด ที่ญี่ปุ่น เพื่อมาเจรจากับคุณเควิน แมคคาธีประธานสภาผู้แทนราษฎรจากฝ่ายริพับลิกัน แม้ยังไร้ข้อสรุป แต่ตลาดคงคาดหวังผลลัพธ์แง่บวกในไม่ช้า เห็นได้จากตลาดหุ้นดูดีจนถึงเช้านี้ที่เอเชีย ส่วนคุณเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ เจ พี Morgan กล่าวในงาน Investor Day เตือนตลาดให้เตรียมรับมืออัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะสูงขึ้นกว่าปัจจุบัน โดยอาจไปไกลถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นของหัวเรือใหญ่แบงก์ยักษ์เบอร์หนึ่งสหรัฐ สอดคล้องและรุนแรงกว่าวิวของคุณเจมส์บูลาร์ดเสียอีกค่ะ โดยประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์สายซาดิสผู้ไม่มีสิทธิ์โหวตปีนี้ บอกว่าอยากขึ้นดอกเบี้ยอีกสักสองครั้ง และตลาดกังวล recession มากเกินเหตุ เว็บไซต์ Zero Hedge ชี้บรรดา Hedge Funds อาจซื้อไล่หุ้นสหรัฐ ถ้าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งทะลุแนวต้าน สี่พันสองร้อย แต่ยังคาดว่าเศรษฐกิจจะถดถอยอยู่ดี จึงกระหน่ำขาย short สัญญาฟิวเจอร์สและออปชั่นส์น้ำมันดิบ ส่งผลให้ตลาดโชว์ bearish position หนักสุดในรอบ สิบสอง ปี เทรดเดอร์ระแวงว่ารัสเซียอาจโกงข้อตกลง โอเปก พลัส โดยแอบผลิตส่งออกเกินโควตา กังวลเศรษฐกิจสหรัฐถดถอย จีนแผ่ว กดราคาน้ำมันดิบห่อเหี่ยวในช่วงเดือนที่ผ่านมา แต่ข้อเท็จจริงมันสวนทางค่ะ demand แกร่งกว่าคาดจน ไอ อี เอ ต้องอัปเกรดประมาณการ ขณะยอดส่งออกน้ำมันดิบสุทธิทางทะเลของกลุ่มประเทศโอเปกเริ่มลดลงแล้วกว่า หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อมั่นว่า สามวิตกกำลังจะคลี่คลาย ส่งผลให้มุมมองตลาดเปลี่ยนแปลงและเกิดการปรับทิศทางการลงทุนครั้งใหญ่ ตามที่อธิบายไว้ในบทความ สามคลาย สามขาย สามซื้อ สามวิตกจะคลี่คลาย หนึ่ง เพดานหนี้ สอง วิตกธนาคารภูมิภาค สาม เศรษฐกิจจีนชะลอ สาม สิ่งควรโดนขาย หนึ่ง เงินดอลลาร์สหรัฐ สอง พันธบัตรสหรัฐ สาม หุ้นเทคยักษ์สหรัฐ และ สาม สิ่งควรถูกซื้อ หนึ่ง เงินหยวนจีน สอง หุ้นจีน และ สาม สินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสี่ จุด บวก ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวผันผวนค่ะ จากที่ในช่วงเช้าปรับตัวลงไปหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด และช่วงบ่ายสามารถพลิกกลับมาเป็นบวกได้ โดยที่มีแรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่กลับเข้ามา โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าและค้าปลีก ที่ปรับลงไปมากในสัปดาห์ก่อน ขณะเดียวกันค่ะ ความกังวลเกี่ยวกับปัจจัยทางการเมืองก็ได้เห็นความชัดเจนออกมา จากการแถลง เอ็ม โอ ยู ของพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวตามแรงซื้อแรงขายทั่วไป ตอบรับข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่ประธานเฟดออกมาระบุว่า ยังมีแนวโน้มที่อาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อได้ หากเงินเฟ้อยังไม่ถึงจุดที่พอใจ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกและแตะระดับสูงสุดในรอบ สามสิบสาม ปีค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐ แสดงมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ นิกิปิดไปที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบหกจุดแปดสอง จุด บวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ ขานรับข่าวธนาคารกลางจีนประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีติดต่อกันเป็นเดือนที่เก้า เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดสี่เจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่จะรู้ผลการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ครั้งล่าสุด ระหว่างประธานาธิบดีคุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐ และคุณเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบหกจุดห้าแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหกสาม จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบจุดเจ็ดแปด จุด บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดทรงตัวในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนรอผลการเจรจาเรื่องเพดานหนี้ของสหรัฐ และแนวโน้มนโยบายการเงินในสหรัฐและยุโรป ซี ซี สี่สิบ ค่ะ ปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหก จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสามจุดเก้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าความต้องการใช้น้ำมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ อย่างไรก็ดีค่ะ สัญญาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นไม่มากนัก เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และความกังวลเกี่ยวกับปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐ ได้สกัดแรงบวกในตลาด ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์และความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นปัจจัยกดดันตลาด ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ครั้งล่าสุด ระหว่างประธานาธิบดีคุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐ และคุณเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายน ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ